สวัสดีครับผม Tokky การ์เด้นนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มาเก็บพริกกันเนาะอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ เป็นพริกกะเหรี่ยงใบด่างนะครับ แล้วก็เมล็ดเนี้ยถ้าเกิดมันแก่ๆอย่างเงี้ย เราสามารถเอา เมล็ดเขาไปเพาะได้นะครับ ไปเพาะมันก็จะออกมาเป็นต้นด่างๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ เมล็ดตัวเมล็ดพริกต้นแม่เขาเนี่ยเพาะนะครับ อันนี้ถ้าเราเอามาออกแดด เร็วนะครับ โดยที่ต้นเขาได้อายุประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยแล้วเรามาออกแดดเนี่ยเขาจะติดลูกง่ายมากนะครับ อันนี้ จากที่เพื่อนๆสังเกตต้นเขาไม่ใหญ่นะครับ ดูจากมือผมนะ แต่ลูกเขาดกมากนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไป กลับบ้านนะครับ เอาไป ทำประกอบอาหารนะ เนี่ยนะครับ เป็นพริกกะเหรี่ยงนะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ผมขายแค่ต้นละ50 บาทเองนะครับ หน้าร้านนะ นี่นะครับใน ใครสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับผมนะ แต่นี้เดี๋ยวจะขอเก็บเม็ดพริกไปก่อน สวัสดีครับ